อ้าวมาแล้ว
เข้าสู่ช่อง God of Pie Reaction นะครับ
พายครับ
ก็ครับ
วันนี้เราจะมา reaction เพลงอะไร
Saturday ของ
Saturday ของ 1MILL นะครับขอเข้ามาเยอะมากนะครับผู้ชมวันนี้นะครับ
One Mil นะครับ
แล้วก็นี่ไงจากคอมเมนต์คุณไข่บิ๊กการาวคุณเจแปนแล้วก็คุณจิรายุทธนานอก น้องจิรายุทธบอกว่าเมื่อไหร่จะถึง Saturday สักทีครับ พี่ก็เลยบอกว่าขอโทษด้วยน้องเพราะว่าพี่คิวเยอะจริงๆ แล้วก็จะพยายาม
คิวเยอะโอ้ใช้คำว่าคิวเยอะ
ก็คิวเยอะจริงๆอ่ะทุกคนเพราะว่าโดยเฉพาะ 1MILL น้องขอ 1MILL กันเข้ามาเยอะมาก ก็จะสลับสลับแล้วพยายามทำให้ได้ทุกแนวยังไงแล้วเนี่ยฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับเริ่มกันเลยดีกว่า 11 เดือนที่ผ่านมา 11 ล้าน
เห็นพวกมึงเก็บ 1 mil
16 ล้านวิว
แล้วพวกมึงก็รัก 1 mil ยังไงกันวะ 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 คนพวกมึงจะมาเจอกูในปีนี้เขาบอกว่าคนอย่างกูนั้นไม่มีดี
ซีรีส์7ก็มา
ชีวิตก็เหมือนดาราอยู่ในซีรีส์ Free me ออกจากที่นี่ วันเสาร์กูไม่ชอบกระเป๋าแม่ง yeah รถเก่ากูไม่เอาเพราะกูชอบนั่ง foreign yeah โคตรวนโคตรไวในตอนนี้กูนั้น touring yeah เดินทาง in the morning yeah พอเงินมึงเอาไหม มึงจะเอาไหม
อันนี้ไปสยาม
แม่กูจะเอาไหมกูเห็นพวกมึงไม่พอใจ เหี้ยนี่แม่งตังเยอะเงินเฟ้อแต่กูเห็นพวกมึงนั้นยังไม่ได้เงินเลยเดินเข้าไปในแฟนที่ตอบ
เออ
ตังเยอะเงินเฟ้อ
พนักงานยังคิดกูผมขอดูแว่นน้ำพอตาผมมันยังคิดอยู่
ก็แอบแซะคนที่แบบเพลงนี้ก็แอบแซะคนที่ดูถูกเขาอยู่นะเออ
เออเบา
See through kiss me จนเช้าตรู่ I can say ว่าพวกมึงนั้นเกลียดกู
ขออนุญาต ไม่ได้เซ็ตผม
และ no way ที่มึงจะนั่งเบียดกู Remember them days ในวันที่คนเหยียดกูพวกมึงยังไม่รู้ว่ากูต้องสู้กันมานานเท่าไหร่กว่าจะได้มาเป็นกูในวันนี้
ๆเออ นี่ไงกว่าจะมาเป็น 1MILL ในวันนี้
และก่อนที่มึงจะตัดใครไปก่อนใครไปให้มึงนั่งคิดดี
ก่อนจะตัดใครแบบชีวิตคิดดี
ๆอะไรบางอย่างมันขาดหายไป
ๆอืม
กูเมื่อไม่มีอากาศหายใจ พวกมึงเนี่ยมันมาสายไป
อ่า
มึงกลับไปเริ่มใหม่แต่ตังกูเพิ่มใหม่ทั่วประเทศไทย
อืม
วันเสาร์กูไม่ชอบกระเป๋าแม่ง yeah
เพลงนี้ฟังเราฟังออกนะ
รถเก่ากูไม่เอาเพราะกูชอบนั่ง foreign
ไม่ได้ฟังยากจนเราฟังไม่ออกนะ เราฟังออก
โคตรวนโคตรไวในตอนนี้กูนั้น touring yeah เดินทาง in the morning yeah พอเงินมึงเอาไหม
แต่ว่าบางเพลงก็มันจะ เร็ว
มึงจะเอาไหม
ช้อปปิ้งก็เป็นไลฟ์สไตล์นะ
แม่กูจะเอาไหม เห็นพวกมึงไม่พอใจเหี้ยนี่แม่งตังเยอะเงินเฟ้อแต่กูเห็นพวกมึงนั้นยังไม่ได้เงินเลย
เงินเลย
เออเออท่อนนี้ดีท่อนนี้ดีครับ
ในตอนกลางคืนมึงไม่รู้ว่ากูทำอะไร แต่กูพ่นควันและปากกูนั้นพ่นไฟ I heard you need 1 mill คนใหม่เอาแก้วของเธอมาชนไหม You wanna see คนใหม่คนใหญ่ You say กูคนไทย Give a fuck กูคนไทยกูได้ไปนั่งบนรถใหญ่
ท่าน้องท่าประจำ
สัญญากับแม่กูจะซื้อรถใหม่ I told you I'm the one มันไม่มีวันเปลี่ยนไป ไม่มีใครตามกูทันและพวกมึงต้องเปลี่ยนใจ
ช่วงนี้สนับสนุนโดยชีอินนะ
เปลี่ยนไหม
<laughs> เปลี่ยนเคส
สามารถสั่งซื้อได้นะครับผม
เปลี่ยนเคสทุกคลิป เออ
เคสสวยๆ <laughs> พอวันเสาร์กูไปไหน
รถเก่ากูไม่เอาเพราะกูชอบนั่ง foreign yeah โคตรวุ่นโคตรไวในตอนนี้กูนั้น touring yeah เดินทาง in the morning yeah พอเงินมึงเอาไหม มึงจะเอาไหม
Sunshine in the morning yeah
อืม
พวกมึงไม่พอใจ นี่แม่งตังเยอะเงินเฟ้อแต่กูเห็นพวกมึงนั้นยังไม่ได้
เออเด้อ
เงินเล ย
ชอบอ่ะเด้อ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 
เออ
<laughs> 1 mil อันนี้อะไรอ่ะอ๋อ 1 mil แล้วก็31วันอะไรได้เป็นกลุ่มของเพื่อนเขา
ความหมายมันก็คือตรงประเด็นนะครับ
ยังไงเล่าสิ
ก็คือเขาอยากจะบอกคนที่แบบเคยดูถูกเขาในเมื่อก่อนว่าแบบ
เออ อื มอืม
เขาทำไม่ได้เขาเป็นไม่ได้หรอกเขามีไม่ได้หรอก
อืม อืมอืม
แต่ทุกวันเนี้ยคือเขาทำได้ครับ
ทำได้แล้ว ดูดินั่งซีรีส์7
ใช่
แล้วก็อ่ะไม่ได้พูดถึงซีรีส์7อ่ะมันก็คือ prop ในการทำ MV แต่หมายถึงว่าชีวิตน้องเขาทุกวันนี้ดูดิมาประสบความสำเร็จมีคนติดตามเป็นล้านแต่ละเพลงแต่ละเพลงคือวิวแบบเยอะมากๆแล้วก็มีสาวก
อืม ใช่ อืม ใช่
มีคนรักน้องเยอะมากอ่ะอันนี้ต้องบอกเลยว่าผลงานของน้องมันทำให้
อืม
เป็น motivation แล้วก็ inspiration ให้กับเด็กรุ่นใหม่นะครับทุกคนเลยที่อยากจะแรปดีแบบ
ใช่ครับ
1MILL หรืออยากจะอาจจะชอบหรืออยากจะเป็นนักร้องแรปก็ได้แล้วมี 1MILL เป็นตัวอย่างเป็นไอดอลเนาะ
ใช่
ซึ่ง Saturday เพลงนี้ก็เป็นเหมือนเพลงที่แต่งมาเป็นไลฟ์สไตล์ของ 1MILL นะครับผมในความรู้สึกนะก็เป็นไลฟ์สไตล์ของ 1MILL ในหนึ่งวันวันเสาร์ที่เป็นวันหยุดนะครับที่ 1MILL จะต้องยุ่งตั้งแต่ in the morning แล้วก็ทำแต่ที่สำคัญเลยคืออะไรรู้ป่ะเขามีคำว่าแม่อยู่ในเพลงแล้วก็มีการสู้ชีวิตในเกือบจะทุกเพลงที่เอาชีวิตของ
อืม
1MILL เนี่ยมาใส่ในเนื้อร้องซึ่งเรามองว่าเนี่ยเป็นข้อดีแล้วก็เป็นจุดเด่นของ 1MILL เช่นกันแล้วก็เพลงนี้ฟังง่ายไม่ได้ฟังยากจนเกินไปนะครับที่เราพอจะเข้าใจเนาะวันนี้ไม่ได้มาอ่านเนื้อร้องแต่ว่าเราก็จะสรุปจากสิ่งที่เราเข้าใจแล้วเราก็ได้ยินนะครับจากการฟังณตอนนี้สดๆไม่ได้ฟังมาก่อนด้วยนะครับผมนะวันนี้เนี่ยคลิปนี้เนี่ยก็
อืม
จบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันเพราะว่าเรารู้สึก enjoy ไปกับเพลงนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy ไปกับเรานะครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมแล้วก็แนะนำเพลงกันเข้ามาที่คอมเมนต์ตึ้งๆด้านล่างกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์นะครับและที่สำคัญกด
ใช่ กระดิ่งด้วย
และ Subscribe นะครับผมแล้วพบกันในคลิปหน้านะครับ
ครับผม
วันนี้ลาไปก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาริกาโต